สวัสดีครับทุกคนครับ วันที่สี่ของข้าวกล้องที่อยู่ที่นี่นะครับ เข้าสู่วันที่สี่แล้วตั้งใจจะอยู่ เจ็ดวันนะครับ ก็เหลือเวลาอีกสามวัน นะครับ ผม ได้พาข้าวกล้อง มาที่ศูนย์ช้างนะครับ ซึ่งน้องเขามาช่วยงาน นะเขาบอกว่าจะอยู่เจ็ดวันนะครับ นี่ก็วันที่สี่แล้วนะ ซึ่งผ่านมาสี่วัน น้องเขาก็ ทำงานเต็มที่ครับช่วยไลฟ์สดเนาะ คุยกับ เอฟ ซี ที่ศูนย์ช้างนะครับ แล้วก็ ตั้งเป้าวันละห้าไลฟ์นะครับ ก็จะไลฟ์นะครับ วันไหนเหนื่อยก็ ไลฟ์ช้านะ ขึ้นสาย นะวันไหนมีพลังก็ไลฟ์เช้าก็ตามแต่เนาะแต่ว่านี่ฮะตอนนี้น้องเขาก็ไลฟ์อยู่ นี่ครับ
คุณฝากคุณด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจไปด้วยกันนะ กันเลยนะ คุณสุนันท์คุณสำหรับกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณมานะครับผม คุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ยืนหยัดสู้ต่อไปนะครับผม คุณเต้ยสวัสดีตอนเช้าครับผมจำกันได้ไหมครับคุณก้องอ๋อจำได้ครับผมเมื่อคืนน่าจะคุยกันอยู่ ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะ สวัสดีนะครับผมช่วยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยไปด้วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ตอนนี้รู้สึกชินยังลูก
ไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็ต้องชินต่อไป
แรกๆป่าอายกล้องใช่ไหม
คุณป้าสมัยสวัสดีค่ะคุณเต้ย โอ้คุณป้าสมัยขอสวัสดีคุณเต้ยนะครับ ปียักษ์แปดสิบแปด คุณปียักษ์ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์มากเลยนะครับ ป้าไปทำงานก่อนนะลูกโอเคครับผมป้าสมัย
เอาละพ่อพายให้พรนะครับตอนนี้ฮะ
ขอให้ ได้งานเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะทำงานเสร็จไวๆ
ให้พรแล้ว
นะครับผม โอเคครับ คุณไม้ น้องเจมส์ คุณไม้ฝากดีนะ
ระหว่างไลฟ์สดพ่อพายก็ให้พรไปด้วยครับ
พี่เจมส์นะครับผม โอเคครับ
เสกทรายให้เลย
โซแซง ไม่เขาต้องมาทรายด้วย
อ่ะขอเยอะๆขอเยอะๆเอามาเลยเอามาเลยเยอะๆเยอะ
เอาให้ลุงมานาไปนู่น อย่ามาให้ลูกนะ
เขาคุมเขาคุมหัว
ๆอ่ะ
ที่หนึ่งนั่นแหละ
พ่อพายเอามาเลย
ใช่อะสิ
เอามาเลย
ที่โบนหลังเข้าไปไล่แบบ
เออ
เรา
สอนลูกค้ารถนี่รถ
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
ข้าวแล้ว
ไปแล้วพ่อพายเบื่อแล้ว
พายออกไปแล้ว เดี๋ยวลูกจะหลับนะเนี่ย ไปทางโน้นไปทางโน้น
เอามาเลย เอามาเลย
เต้นดี อย่าใจร้ายนะพ่ออย่าใจร้ายอย่าหยอกนะ
นี่
เดี๋ยวไม่ท้องหนีไปขายแตงโมนะพ่อ
สวัสดีครับผม น้องก้อง อ๋อ น้องก้องทานข้าวยังคะ ทานแล้วครับผมคุณไมค์คุณสำหรับความเป็นห่วงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม คุณเต้ยสวัสดีครับผม อ๋อ สวัสดีครับผม นั่น
เอ้ย
ครับ สวัสดีครับ เป็นกำลังใจไปด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ
อ่ะพอพายเขาเล่นด้วยครับเอาทรายให้แม่ทองหน่อยเร็ว
พ่อเอกให้ทายหมดนี่เลยอะหมดแล้วก็ไม่มีทายอยู่นะ
เอาทรายให้แม่ทองหน่อย
คุณคุณเปียก ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับพ่อพายสนุกสุดๆค่ะ อ๋อ คงงั้นนะครับผมผมอยากเห็นภาพแบบเขาแบบตาทรายหมดหมดที่เขาอยู่อะ
นี่ครับกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะ
<laughs> ผมคงขำมากเลย โอเคครับผม คุณป้านกยูงพ่อเอกสาทรายไล่ปวกอ๋อ
อ้าวครับทุกคนครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่เนาะ
เขา ไล่ปวก
ก็ เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ จากวันแรกก็จะเขินๆกล้องหน่อย เวลาไลฟ์สด แต่ตอนนี้ก็ คุยกับ เอฟ ซี ได้นะครับ พ่อพายก็มาให้ทรายด้วยนะครับ สาดทรายใส่ด้วยนะครับ พ่อจะอยู่ต่ออีกสามวันได้ไหม เป็นเป็นสิบวัน
ไม่ได้
ทำไม
สัญญาคือสัญญา ก็ช่วยแม่ดำนาต่อ
พ่อคุยกับแม่เมื่อกี้นี่
ไม่ได้
แม่โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่คุยแบบไม่บอกกล้องเลยไม่ได้ไม่ถูกต้อง
แม่พ่อปรึกษาแม่แล้ว
ไม่ได้
ว่า
ดำนาเก่งอ่ะเคยดำนาเหรอ
พ่อพายท่านอายุเท่าไหร่แล้วพ่อเอกเขาอายุเท่าไหร่แล้วหรอครับ
สามสิบแปดย่างสามสิบเก้า
สามสิบแปดย่างสามสิบเก้า
ได้เต็มสามสิบแปด
อ่า
แต่วันที่สิบหก
อ่า
อ่าสิบหกอะไรเนาะ
สิบหก
หกเดือน
สิบหกเดือน
เดือนมีนาใช่ไหม
เดือนมีนา
ไม่ทองก็ลืมๆเหมือนกัน
อืมสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าครับผมคุณเต้ย อายุของท่านนะครับผมท่านพ่อเอก
หลับดีไหมลูกเมื่อคืน
แล้วก็ปานกยูงขอบคุณสำหรับกำลังกำลังใจนะครับผมก็สวัสดีสิบสี่ท่านที่เข้ามาด้วยนะเป็นกำลังใจไปด้วยกันนะครับโอเคครับฮะ
หลับดีไหมเมื่อคืน
หลับดี หืม
โอเคอยู่เนาะ
อ๋อสวัสดีสวัสดียี่สิบเอ็ดท่านที่เข้ามาด้วยนะครับเป็นกำลังใจไปด้วยกันนะโอเคครับ
แม่ เอฟ ซี น้องก้องท่านใดจะถวายอาหาร
สู้
ติดต่อน้องก้องมาได้เลยนะคะ
ๆครับ
ได้ไหมก้อง
ได้เลยมีปัญหาครับ ถ้าช่วยกันได้ก็ช่วยกันได้ช่วยกันเลยผมพร้อมสนับสนุน
แม่แม่ เอฟ ซี น้องก้องท่านใดอยากถวายอาหารให้พ่อก็ติดต่อน้องก้องมาได้เลยนะ
ครับ ถ้าใครอยากถวายอาหารให้พ่อเอกติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ฝากฝากด้วยนะครับผม ทางไลน์เลยนะครับ <laughs> ฮะ
เดี๋ยวจะยืมเครื่องกล้องไลฟ์สดอีกเครื่องหนึ่งได้ไหมไลฟ์กล้องคู่กันไลฟ์คู่กัน
ไม่ได้
แล้วใส่อีเมลเข้าไปได้ไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอากล้องกล้องก็ไม่อยากทำก็ก็บอกอยู่อย่าบังคับกล้อง
เป็นสองก็เป็นช่องแม่ไงแต่ว่าใส่อีเมลพ่อ
เพราะพ่อ พ่อ พ่อเรื่องนั้นค่อยคุยกันนะ จริงแล้วนะเนี่ยเมื่อสองวันวันก่อนยังเขินเขินเขินนะเขินเขินนะนี่ โอเคครับ
เออสองวันยังเขินอยู่ไหมลูก
คุณเปียก อ๋อ มอก็ไปมอก็ทำ YouTube นะขอแบบวัยรุ่นหน่อยนะคะ อ๋อโอเคครับผมแต่ว่าผมก็ไม่อยากทำมีเดีย <laughs> ผมทำช่วยพ่อเฉยๆ ทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อครอบครัวครับผม ถ้าอยากทำจริงๆก็
อ้าวนี่ครับทุกคนครับ
ก็ทำทำช่วยพ่อประมาณนั้นแต่ผมก็อยากอยากทำเป็นช่องของช่องตัวเอง
เช้านี้ วันที่สี่ของการ ไลฟ์สดนะที่ศูนย์ช้างทองคำแก่งคอยน้องข้าวกล้องนะครับ
ช่องตัวเองเพราะว่า อะไร ว่าแบบไม่อยากทำอะไร
ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ
ไม่ทำ
ตั้งเป้าอยู่เจ็ดวันนะ อีกสามวันนะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน
เดี๋ยวผมมานะครับก็
ที่ ศูนย์ช้างทองคำแห่งนี้ครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ อ้าวนี่ครับคลิปล่าสุดคลิปแรกของวันนี้ครับ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันวันนี้วันจันทร์ ก็ค่อนข้างเงียบเหงาหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าวันเสาร์ที่ก็คึกคัก มีผู้คนเดินทางมาเยี่ยมชมพ่อพายเนาะ